ลักษณะนิ้วก้อยของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออกคุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในกิจการต่างๆความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเอง สามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มผู้คนที่มีความสามารถเก่งกาจในหลายๆด้านอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาอาจารย์ นักเทศจากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือ สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้คุณมีลักษณะบุคลิกที่เด่นคือทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกตที่ดี คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอ ดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณเมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตายคุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดีแต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดเรียกง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่มีความรักแบบเว้นระยะหากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรักคุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆเพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ง่ายและด้วยที่คุณเป็นคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึกคุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก ลักษณะนิ้วมือโดยรวมแล้วคุณเป็นนักวางแผนที่ดีและคุณยังเป็นนักต่อสู้โดยสัญชาตญาณ โดยธรรมชาติแล้วคุณเป็นคนที่ชอบการแข่งขันมีความทะเยอทะยานมีความสร้างสรรค์ความกล้าแสดงออก และมีความรู้สึกแสดงออกอย่างชัดเจนรวมถึงคุณเป็นคนใจกว้างมีใจรักความเป็นอิสระมีความมั่นใจสูงชอบทำงานหนักทางด้านอารมณ์คุณดูจะเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยหรือเป็นคนขี้ใจน้อยบ้าง คุณมักสื่ออารมณ์ออกทางสีหน้าอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่รู้จักบุญคุณคน หากใครยื่นมือมาช่วยเหลือก็จะพยายามตอบแทนกลับไป อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความทะเยอทะยาน และกล้าแสดงออกเช่นศิลปะบันเทิงดารานักแสดงนักร้องหรือการเป็นนักเขียนหรือสาขาอาชีพที่ต้องการความเป็นผู้นำและความกล้าแสดงออกอย่างชัดเจน เช่นนักธุรกิจนักการเมือง นอกจากนี้ คุณยังมีความสามารถตามธรรมชาติในด้านการสื่อสารความคิดอย่างมีประสิทธิภาพและการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ดังนั้นคุณยังสามารถทำอาชีพเหล่านี้ได้ดี เช่น การขายนักการตลาดการประชาสัมพันธ์หรือการสอนการทูต นักบวชพิธีกร แต่อย่างไรก็ตามวิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง